หลังจากน้องเกรซโชว์ร้องเพลงไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็ถึงคิวแฟนคลับมาร่วมร้องเพลงของน้องเกรซกันบ้างแล้วค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าแฟนคลับจะ
ที่ฉัน ต้องหาให้เธอ ต้องจับจับจับตัวเธอมาจับมือฉัน
ทุกท่านเลยขึ้นมารับรางวัล น้องเกรซบอกว่าให้คะแนนเท่ากันทุกคน ใช่ไหมคะ
ครบหรือยังเอ่ย คนคนหนึ่ง ที่เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเกรซ คือถ้าเกิดไม่ได้ถ้าเกิดว่าเกรซไม่ได้เกิดมาเกรซก็คงไม่ได้เจอกับทุกคนไม่ได้มีวันนี้ไม่ได้มีวันเกิดความจริง ความจริงเกรซ ไม่ค่อยอยากจัดงานวันเกิด เพราะว่าเกรซรู้สึกว่ามันเป็นวันที่แม่เจ็บที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีงานวันเกิดแล้วทำให้ คนอื่นมีความสุขทำให้แม่เองก็มีความสุขก็ งานวันเกิดนี้ก็เป็น งานวันเกิดที่มีค่ามากสำหรับเกรซค่ะ
ครั้งนี้แม้จะเป็น วันเกิดน้องแต่ว่า มันก็เหมือนกับการรวมตัวกันที่ เหมือนได้รวมความรักกัน ความตั้งใจของทุกคนครั้งหนึ่งในชีวิตของแม่ครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา กับน้องเกรซและครอบครัวของเราขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณมากมาก รักแม่นะคะ ก็